สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องตลกที่เกิดขึ้นจากการที่คนไทยไปเจอกับชาวต่างชาติครับ เรื่องมันเริ่มจากตอนที่ผมไปเที่ยวอเมริกา แล้วไปเจอร้านอาหารไทยแห่งหนึ่ง ด้วยความที่คิดถึงบ้าน ผมก็เลยเข้าไปสั่งผัดกะเพรามากิน พอกินไปได้สักพัก ผมก็รู้สึกว่ามันเผ็ดมาก เผ็ดจนน้ำหูน้ำตาไหล ผมก็เลยเรียกพนักงานมาถามว่าทำไมผัดกะเพรามันเผ็ดขนาดนี้ พนักงานก็ตอบกลับมาว่า ก็คุณไม่ได้บอกว่าไม่เอาพริก ผมก็เลยบอกว่าก็ผัดกะเพรามันต้องเผ็ดอยู่แล้วนี่ พนักงานก็เลยทำหน้างงๆ แล้วบอกว่าที่นี่ถ้าไม่บอกว่าเอาพริก เขาก็จะไม่ใส่ เท่านั้นแหละครับ ผมก็เลยเข้าใจว่า อ๋อที่อเมริกามันไม่เหมือนเมืองไทย ที่เมืองไทยผัดกะเพรา มันต้องเผ็ดเป็นเรื่องปกติ อีกเรื่องหนึ่งคือตอนที่ผมไปญี่ปุ่น แล้วไปกินราเมง ตอนที่ผมกินราเมง ผมก็ซูดเส้นเสียงดังมาก เพราะผมคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติ แต่ปรากฏว่าคนที่นั่งข้างๆ มองหน้าผมด้วยสายตาที่แปลกๆ ผมก็เลยงงว่าเกิดอะไรขึ้น พอผมถามเพื่อนที่ไปด้วยกัน เพื่อนก็บอกว่าที่ญี่ปุ่นเขาไม่ซูดเส้นเสียงดัง ผมก็เลย อ๋อ เข้าใจแล้ว ที่ญี่ปุ่นเขาถือว่าการซูดเส้นเสียงดังเป็นการเสียมารยาท ผมก็เลยพยายามกินอย่างเงียบๆ แต่สุดท้ายก็ทำไม่ได้ เพราะมันอร่อยเกินไป แล้วก็มีอีกเรื่อง ตอนที่ผมไปเยอรมัน แล้วไปซื้อเบียร์ ผมก็สั่งเบียร์มาหนึ่งแก้ว แล้วก็ยกขึ้นดื่มหมดแก้วในรวดเดียว ปรากฏว่าคนที่นั่งอยู่ข้างๆ มองมาที่ผมด้วยสายตาที่ตกตะลึง ผมก็เลยงงว่าเกิดอะไรขึ้น พอผมถามเพื่อนที่ไปด้วยกัน เพื่อนก็บอกว่าที่เยอรมันเขาไม่ดื่มเบียร์แบบนั้น เขาจะค่อยๆจิบ ผมก็เลย อ๋อ เข้าใจแล้ว ที่เยอรมันเขาถือว่าการดื่มเบียร์เร็วๆ เป็นการไม่ให้เกียรติเบียร์ ก็ประมาณนี้แหละครับ เรื่องตลกๆที่เกิดจากการที่คนไทยไปเจอกับชาวต่างชาติ หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะครับ ถ้าใครมีเรื่องตลกแบบนี้ ก็เอามาแชร์กันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ